รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย บางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์
เชน ธนาจัดเต็มในงานแถลงข่าวอามาโด rebrand พร้อมเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานสุดซึ้ง ไปดูว่าเหล่าดาวเขาอยากจะเก็บช่วงเวลาไหนเอาไว้ในมุมต่างดาว5อันดับเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ใครหลาย ๆ คนต้องเคยได้ยินในดาวโซเชียลปิดท้ายด้วยเบื้องหลังภาพยนตร์แอคชั่นสุดมัน Point Break ในฮอตชาติดตามทั้งหมดนี้ได้ในเรื่องราว NOW Society
สวัสดีครับ อยู่พวกเราสองคนผมท็อปทศพลหมายสุขครับ
แอนสาวนิดณัฐวรวโรจน์
ในรายการเรื่องดาว Now Society
ทุกวันเวลาดีๆ เที่ยง 45 ค่ะ
รายการของเรานะครับจะนำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยววงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมีเรื่องราวของดาวดวงไหนมาอัปเดตกันไปชมกันครับ
ไปดูเลยค่ะ
บอสหนุ่มเชน ธนาเจ้าของธุรกิจแบรนด์อามาโดได้ฤกษ์ดีจัดงานอามาโด rebrand พร้อมเซ็นสัญญากับ partner ซัมซุงจากเกาหลี งานนี้มีศิลปินดาราคนดังมาร่วมงานเป็นเกียรติมากมาย แต่ที่เป็นไฮไลท์เด็ดยิ่งกว่าการ rebrand นี่ก็เห็นจะเป็นการเซอร์ไพรส์สุดซึ้งจากหนุ่มเชนที่ขอแฟนสาวเจมส์กนิกาแต่งงานแบบลั่นกลางห้างกันเลยทีเดียวทำเอาสื่อมวลชนและผู้ร่วมงานซึ้งไปตามๆกัน งานนี้เราไม่พลาดที่จะมีภาพฟินมาฝากกันค่ะ
เจมส์เนี่ย เป็นผู้หญิงคนแรกนะฮะแล้วก็ที่ผมเนี่ยเกิดความคิดว่ามันมีอยู่จริงๆนะ คนที่มันเหมาะกับเราโดยไม่ต้องพยายามนะฮะผู้หญิงคนนี้คือคนนั้นจริงๆ
โอ้ยงานนี้ผลิตภัณฑ์โดนเรียกได้ว่าธุรกิจรุ่งเรืองความรักรุ่งโรจน์เป็นเรื่องราวดีๆ happy ending ต้อนรับปีใหม่กันเลยค่ะ
มาต่อที่ความบันเทิงในช่วงต่อไปดีกว่าครับกับช่วงมุมต่างของดาว แล้ววันนี้นะครับพี่ปิดต่อปอติดจะพากันไปในมุมต่างของดาวในงานอะไร
วันนี้ค่ะพี่ปิดต่อปอติดนะคะจะไปถามเหล่าดาวในหัวข้ออะไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
มุมต่างของดาวในวันนี้ครับอยู่กับผมปิดต่อปอตริดนะครับแล้ววันนี้ปอพาทุกคนมาอยู่ในงานแถลงข่าวเปิดตัวละครเรื่องใหม่ เวลาในขวดแก้วนั่นเองครับบทประพันธ์อันทรงคุณค่านะครับของประภัสสรเสวิกุลครับในวันนี้เราจะได้พบกับทีมนักแสดงมากมายเลยทีเดียว และจะพูดคุยกับพวกเขาในหัวข้อที่ว่า ถ้าคุณสามารถเก็บช่วงเวลาในชีวิตที่ผ่านมาได้ อยากจะเก็บช่วงเวลาไหนไว้ครับถ้าพร้อมแล้วไปพูดคุยกับทีมนักแสดงกันเลยครับ
วันนี้เจ๊พามาที่งานแถลงข่าวละครรีเมค เรื่องเวลาในขวดแก้ว ที่ยกทัพนักแสดงมากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาตบเท้ากันเข้ามาแสดงเรื่องนี้กันทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ อย่างนักแสดงสาวหน้าใหม่มาแรงอย่างใบเตยสุวพิชที่เธอเป็นทั้งเน็ตไอดอลและนางเอก MV มากมาย สาวใบเตยเขาอยากจะเก็บเวลาไหนไว้คะ
คงเก็บช่วงเวลาในวัยเด็ก
เด็กช่วงไหนครับ
ช่วงก่อนเข้าก่อนขึ้นประถมละกัน
อันนี้โลภมากนะฮะเก็บยาวเลยนะครับ
ไม่ได้เหรอคะก็เป็นช่วงที่แบบยังใสๆอยู่เลยดีกว่าอนุบาลละกันอนุบาลก็ได้
อนุบาล เพราะอะไรครับ
เพราะว่าแต่ว่ามันเป็นช่วงที่แบบมี memory กับคุณพ่อคุณแม่มากที่สุด
เป็นนางเอกที่รักวัยใสแบบนี้ถึงได้สวยน่ารักดูสดใสอยู่ตลอดเว นักแสดงสาวสวยกันไปแล้วมาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มตัวเล็กน่ารัก มีเสน่ห์อย่างเต๋า AF8 ที่ไม่ว่าจะเล่นบทบาทไหนก็เอาทำเอาสาวๆหลงกันไปแถบ
ก็คงเป็นช่วงเด็กๆมั้งครับประถมมต้นอะไรเงี้ย
มต้นเลยเหรอฮะ
ประมาณประถมป .5 ม .6 อะไรเงี้ยม .1 ม .2 แล้วกัน4 ปีนี้
ทำไมครับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร จะทำอะไรก็ทำได้ไปเที่ยวได้เจอกับเพื่อน ได้เล่นกีฬาอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เรานึกย้อนกลับไปเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาแห่งความทรงจำ
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่ไม่ต้องกังวลอะไรแหมเป็นคนสบายๆแบบเจ้เลย แบบเนี้ยเข้ากันได้ดีแน่นอนเจ๊ confirm ปิดท้ายกันที่นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่แต่เสน่ห์แรงเวอร์อย่างพี่จิ๊บ วสุกันหน่อย รุ่นเก่าแบบนี้พี่เขาอยากจะเก็บช่วงเวลาไหนไว้นะ
สำหรับผมเนี่ยช่วงเวลาของวัยเด็กที่ยังมองโลกขาวสดใสบริสุทธิ์เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ เริ่มเข้าวัยเรียนนะฮะช่วงแรกๆแล้วก็เป็นช่วงที่วิ่งเล่นกินข้าวกลางวันกับเพื่อนๆตกเย็นก็กลับบ้านทุกครั้งที่ย้อนกลับไปถึงความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยมันก็จะสร้างกำลังใจที่ดี
เห็นรุ่นใหญ่แบบนี้พี่เขารักในวัยใสวัยเด็กเหมือนกันนะคะ รวมถึงรักเด็กด้วยอ่ะ อุ๊บบอกก่อนเด็กอย่างหนูอ่ะเลี้ยงง่ายนะคะ
และนี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดนะครับของเรานักแสดงในวันนี้ครับช่วงเวลาที่มีความสุขของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเวลาวัยเด็กนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมช่วงเวลาวัยเด็กไปนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับกับเวลาในขวดแก้ววันนี้หมดหน้าที่ของป๋อแล้วครั้งหน้าจะพาไปติดตามมุมต่างของดาวกันที่ไหนห้ามพลาดครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องขอพักความบันเทิงไว้สักครู่ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันในรายการเรื่องดาว
เรื่องของดาว Now Society
Now Society
สนับสนุนโดย บางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์
กลับมาอยู่กับเราสองคนในรายการเรื่องดาว
เรื่องของดาว Now Society
Now Society กับช่วงดาวโซเชียล
ดาวโซเชียลต้องบอกเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะมีงานอดิเรกเป็นดูหนังหรือไม่ก็ฟังเพลง อย่างน้องแอนต้องดูหนังหรือฟังเพลงแน่เลยใช่ไหมคะ
โอ้โหสำหรับแอนเนี่ยว่างเมื่อไหร่เนี่ยต้องรีบไปดูเลยแหละค่ะพี่เทาและแอนเนี่ยก็ชอบไปฟังเพลงในหนังด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเพลงส่วนใหญ่ของแอนเนี่ยที่ชอบนะมาจากในหนังทั้งนั้นเลยละค่ะ
งั้นดีเลยค่ะ วันนี้นะครับพี่มี5อันดับเพลงประกอบภาพยนตร์ที่หลายๆคนเนี่ยเคยฟังและต้องรู้แน่นอนว่ามาจากภาพยนตร์ให้ชมกันด้วยครับ
Then I sing along. I got all I need when I got you and I.
Look around me and see sweet life.
มาเริ่มกันที่อันดับ 5 เลยดีกว่าค่ะ กับเพลง Flashlight ของ เจสซี่ เจ ค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง From Pitch Perfect 2 ค่ะ ชมรมเสียงใสถือไมค์ตามฝัน เป็นเรื่องราวของการแข่งขันร้องเพลงอะแคปเปร่าระดับโลก ที่สาวๆในเรื่องเนี่ยนำเพลงนี้ไปร้องบนเวทีประกวดนั่นเองค่ะ
I got all I need when I got you and I look around me and see sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night.
มาถึงอันดับที่ 4 ครับผมกับเพลง Feel the Light ครับจาก Jennifer Lopez เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์แอนิเมชันสุดน่ารักเรื่องหนึ่งครับ ชื่อเรื่องว่า Home ที่งานนี้เนี่ยนอกจากสาว Jennifer Lopez จะร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะครับ แถมยังมาร่วมพากย์เสียงเป็นลูซี่แม่ที่ต้องพลัดพรากจากลูกสาวอีกด้วยครับ
Feel the light shining like the stars tonight. Remember what we forgot. I know it's a long shot, but we're bringing it all back. We're bringing it all back.
อันดับที่ 3 ค่ะ เพลง Writing on the Wall จาก Sam Smith เพลงประกอบภาพยนตร์สายลับภาคใหม่ Spectre ที่ดังเป็นพลุแตกแถมยังเป็นเพลงประกอบหนังเจมส์บอนด์เพลงแรกที่ขึ้นอันดับหนึ่งอีกด้วยนะคะ กับเนื้อหาทำนองที่นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ของแซมสมิธค่ะ เลยทำให้เพลงนี้นะคะดูเข้ากับภาพยนตร์เจมส์บอนด์ภาคนี้แบบสุดๆเลยล่ะค่ะ
'Cause the writing's on the wall.
Through the dark, let me take it. You're the color of my blood.
มาถึงอันดับที่ 2 ครับ กับเพลงนี้เลยครับ Love Me Like You Do ครับผมจาก Ellie Goulding นั่นเองครับผม เพลงประกอบภาพยนตร์ที่สาวๆ ทั่วโลกต่างรอคอยอย่าง Fifty Shades of Grey ครับ ที่เพลงนี้เนี่ยทำเอาสาว Ellie Goulding เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ และเพลงนี้เนี่ยยังสามารถครองอันดับหนึ่งใน UK Single Chart นานถึง 4 สัปดาห์ เรียกได้ว่าฮอตไม่แพ้หนังเลยทีเดียวนะครับ
It's been a long day without you, my friend. And
และอันดับหนึ่งของเราก็คือเพลง See You Again จาก Wiz Khalifa ซึ่ง featuring กับ Charlie Puth ค่ะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious 7 นั่นเอง เรียกได้ว่าเพลงนี้เนี่ยเข้าไปครองใจใครหลาย ๆ คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพราะเพลงนี้เนี่ยซึ้งกินใจมาก ๆ และถูกแต่งขึ้นเพื่อไว้อาลัยและให้เกียรติกับ Paul Walker ค่ะ นักแสดงหนุ่มผู้จากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ
Not talk about family when family's all that we got.
Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
โอ้โห เรียกได้ว่าเพลงเนี่ยเพราะทุกเพลงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบนี้นะน้องแอนพี่ว่าหนังดีเพลงเพราะครบรสจริง ๆ เลยครับ
ใช่ค่ะ มาต่อกันที่ความบันเทิงต่อไปดีกว่านะคะกับช่วง Hot
เรามาพูดถึงหนังนะครับผมที่มันมากๆ extreme สุดๆครับ ออกแนวแอคชั่นผาดโผนแห่งยุคเลยก็ว่าได้ครับ กับเรื่องนี้เลยครับ Point Break
Like a normal person.
Because I'm thinking these aren't normal people, sir. I believe that, like me,
A set of perps with a very unusual skill set.
ต้องบอกเลยนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้นักแสดงนำนะคะอย่างรุคเบซี่แล้วก็เอสการามิเลสค่ะมาร่วมเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเขาทั้งสองคนเนี่ยถึงขั้นนะคะยอมทุ่มสุดตัวค่ะ เล่นเองแสดงเองเลยนะคะสำหรับฉากแอคชั่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วหลายๆคนเนี่ยต้องอยากเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะวันนี้เนี่ยแอนมีเบื้องหลังภาพยนตร์มาให้ดูกันด้วยเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
I was drawn to Point Break because I'm a big fan of the original film and a chance to create a new version of that film and also to expand it in terms of the scale. The collaborators on this project are the actual athletes.
I'm Chris Sharma, I'm a rock climber. The whole area of the Tepuis in this part of Venezuela, Angel Falls, it's the most incredible place I've ever been in my life. I think it really is like the perfect location to make some really cool climbing footage. Erickson's really committed to keeping it really authentic. Seeding the film with real live athletes, it does give a level of authenticity to the whole film, and I think that's definitely going to come through in our climbing scenes.
My name's Jeb Corliss, and I'm technical advisor for the Wingsuit Flying Unit. We are in a place called Walenstadt, Switzerland. Go. We have a whole team of guys. We've got four characters, and then you have to have a cameraman who's following them, so you're looking at five people in close, tight formation flying into a very narrow gorge that slices through a mountain. First time I watched those five guys enter that crack, I was like, it was one of the most spectacular things I've ever witnessed. My whole life has been flying wingsuits. It's been everything to me since I was 16 years old. These are the greatest wingsuit pilots who have ever lived.
โอ้โห ถือว่ามันมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชอบหนังแนวผาดโผน extreme แบบนี้นะครับ ไปชมกันได้ครับในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะเวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วครับ คุณผู้ชมคนไหนอยากจะอัปเดตข่าวสารในแวดวงการบันเทิงนะครับ ของเรามี 2 ช่องทางครับ ทาง Instagram เรื่องของดาว ทาง Facebook เรื่องของดาว Now Society ครับ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากโฟค่ะ แล้วกลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการเรื่องดาว NOW Society ทุกวันเวลาดีๆเที่ยง
เรื่องของดาว Now Society
45 ค่ะ
ทางช่อง NOW26 ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอนะครับ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ